I've been married a long time ago. Where do you come from? Where do you go? Where do you come from? Bacalado. Oh, I've been married a long time ago. Where do you come from? Where do you go? Where do you come from? Chicanado.
ใครที่กำลังตามหาร้านเติม Robux ผมมีร้านจะมาแนะนำ Lawabux ร้านรับเติม Robux แบบ ID Pass ID ต้องอายุเกิน 14 วันด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเติมไม่ได้นะครับ ทางร้านเนี่ยยังรับกด game pass rate 7ด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy อีกหลาย map จะนับไม่ถ้วนเลย แล้วก็ยังรับฟาร์ม map Blox Fruits ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
ถามจริงนะหิววะเนี่ย
โจ
อ๋อเพิ่งกินไหมพี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอันนี้อุ้ย
โอ้ยช่วยด้วยมันโดนพี่โจเขาสิง
อร่อยโอ้โห
เป็น Nugget เหรอ
โอ้
กระดกระดี
ใครอ่ะ
เอ็นมินมา
โอ้ย
พี่
ขอร้องพี่กูขอร้องพี่กูขอร้อง
เกลียดเลยเชื่ออะไรเนี่ยกูเป็น Nugget ไอ้เหี้ย
แพ้เชื้อแพ้เชื้อ
ไม่ทุกคนน่ากินจังเลยครับ จิ้มกับซอสมะเขือเทศ
ไรหัว
อร่อยเลยอ่ะพี่
แล้วทำไมขาผมไม่เป็นสี่เหลี่ยมอยู่คนเดียวเนี่ย
ไอ้เหี้ยดี Nugget เล่นกล้ามไอ้เหี้ย
โมเดลหรือเปล่าพี่
เหี้ย Nugget เต็มเลย
ชาว Nugget
ชาว Nugget ไอ้เหี้ยเอ้ยนี่ไง Nugget เฮ้ย
ไอ้
ไอ้เหี้ยกูไม่อยากเป็น Nugget
อะไรอ่ะ
แอบถ่ายคนอื่นไม่ดีนะครับ เป็น Nugget ด้วยกันซะเลย
ที่แบบว่าผมอยู่ที่
อยากกิน Nugget
เอ้ยหลอนหลอนแล้วเนี่ย
อยากกิน Nugget
ก็ได้ก็ได้ก็ได้โอ้
โอ้อาบินมาลองทำบักลาโก
เนอะร้องมัวเลยเอา
Nugget อะอยากกิน Nugget อ่ะ
โรค Nugget ขึ้นสมอง กินจนตัวเหลืองแล้วมั้งเนี่ย
ไปเล่นตาแรกได้เป็นผีสองรอบเลย งง โอ้ยอยากกิน Nugget ว่ะ
Nugget เหรอ
Nugget เฮ้ย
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 แค่นี้เราก็อร่อยทุกคนละ Nugget อย่าลืมจิ้มซอสมะเขือเทศนะครับ
ยูไปเปลี่ยน
อะไรนะ
จตุรบิดเดบอ
ต้องพูด
กระดาษกระดาโอ ไปเปลี่ยนจตุรมิตรได้ไหม มา
เฮ้ยคืออะไรอ่ะหนีไม่อยากเป็น Nugget เด้อ
มันนี่หน่อยว่าเปลี่ยนจตุรมิตรให้หน่อย โดนไอ้ผีมันสุโดนกูแน่
ทุกคนเป็น Nugget
พี่ผมอยากเป็น Nugget เหรอ
เฮ้ยเอามากันเป็นแก๊งเลย
potato กันเนี่ย potato
อยากเป็น Nugget
ผีมาศูนย์
อยากเป็น Nugget
ไอ้เหี้ย
น้องชายเปลี่ยนให้หมดเปลี่ยนให้หมดเออนั่นแหละนั่นแหละเปลี่ยนแม่งให้หมดเลย
เฮ้ย
เปลี่ยนทุกคนเปลี่ยนทุกคน เปลี่ยนทุกคนเลยน้องชาย
นี่มัน Nugget สปี
เดี๋ยวผมด้วย
หาย Nugget ระบาดไอเวน
ลง Nugget ไปด้วยไปด้วย
ไปแก๊งเอาเว้ย
มาเว้ยมา
มามาเว้ยมาเว้ยมาเว้ยมา
โอ้ยขา
เอ้าเว้ย
Nugget เลย
กระดิ่งกระดูกกระดาษหนี
กระด้ากระดี้กระด้ากระด้า
กระได้กระได้กระได้
กระดาษกระดิ่งกระดูกกระดาษ โอ้
พี่ทำได้ไงพี่
พี่แบงค์อยู่ไหนวะพี่แบงค์อยู่ไหนวะ
กระด้ากระดี้กระด้ากระด้าโอ้อ้าบินไงลีลองทำโก
ลองจบด้วยนะ
โดนแน่
ได้ไงวะ
เหี้ยติดเชื้อกระด้า
โอ้ยแตงโม เขาไม่กินผลไม้กันเขากินเนื้อ
กระด้ากระดี้กระด้า
โอ้ยอะไรเนี่ยกระด้ากระดี้
กระดิ่งกระดิ่งกระดูกกระดา
จะได้ชุดแก๊ปไปพี่จะได้ชุดแก๊ปไปพี่
คนไหมคนนึงเหลือคนไหมคนนึงไง
เอามาแลกพี่เอาชุดมาแลกก่อนดิพี่ชุดแก๊ปเนี่ยพี่
นี่ไงเนี่ยข้างหลังก็มีคนเนี่ยมันดูดิตัวเล็กๆเนี่ย
กระด้ากระดี้กระด้ากระดาโอ
เปลี่ยนมันนี้ใคร
กระดี้กระด้ากระดาโอ
เปลี่ยนมา
มึงดูตรงนั้น
ได้ไหม
ไอ้เหี้ย
เปลี่ยน
ไอ้ตัวทองดูตรงนั้น
ไอ้เบนเทนมึงรอดไอ้สัตว์มึงมานี่
ไอ้เบนเทน
ไอ้เบนเทน
ใครกูหลังกู
กระดี้กูได้
เราเอง
ลืมตัวละคร เฮ้ยเราเองอุ้มเราอุ้มเราอุ้มเราเราตัวเล็กแหละอุ้มเราเราตัวจริงเราตัวจริงเราตัวจริงอุ้มเรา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 
Gada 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 oh, I've been married a long time ago. What you to come from? What you to go? What you to come from? Bacalado.
นี่กูต้องให้ร้องเพลงเลยใช่ไหม
เออร้องเพลงมาร้องเพลงมาเออร้องเพลงมา
เอ้ยไม่ใช่พี่เลสมึงเปิดซาวกระดีกระดากระดาโอ้ให้เขาดิ
แล้วไม่ตัวไปไงหมดเลยอะไรเนี่ย
คือเขา
ทำไมตัวเป็นไง
ไม่แต่ใครมันจะเป็นนึกว่าแบบไอ้ที่ Nugget ไปยิงปืนเฮียใส่กู
กระดักกระดิ่งกระดักกระเดา
แน่นอนแบบคือเหมือนเป็นมาเฟียไง
พี่ทำแบบ
คุมแบบพี่ Nugget อะ
พี่ทำแบบนั้นทำไมครับ
กระดากระดีกระดากระดา
นี่เดี๋ยวก็ดังเลย
ใครมันจะไปรู้เฮียแค่ Nugget ยิงปืนเฮียใส่กูได้นะ
อุ้ย
เอ้ยเอ้ย
ทำไม
มีรูจมูกด้วยเอออ่ะรูจมูก เอ้ยรูจมูก จมูกใหญ่จังอะ
พี่ทำไมพี่ทำจมูกหนูใหญ่นะพี่ พี่ทำให้มันกลับไปเหมือนเดิม
ไม่รู้ไม่ว่าผิดผม
เอา
จมูกเขาใหญ่มากเลยดูดิเนี่ยจมูกเขาใหญ่มากเลยเห็นไหม
เอาพี่ เมื่อกี้พี่ทำอะไร
พี่ทำไมดังพี่เป็นอย่างนั้นอ่ะ
The fuck
พี่คนนี้เขาทำอ่ะพี่หนูเป็นแมวอยู่ดีๆอะพี่
เฮ้ยเฮ้ย
สปอนบอล
ไอ้ซอนกูกลายมันฝรั่งกูกลายเป็นมันทอด
ว่าไงครับ
ไอ้เหี้ย
ทำไมเขาไม่เห็นจมูกใหญ่เหมือนหนูเลยพี่
เขาไม่มีหัว
อยากกินอยากกินมันไป
เอ้ย
กูลืมเปิดเสียง
Nugget ปลา Nugget ปลา
เอ้า
อีโหยมันทอดอ้วนดูดิ
ทำไมกูเป็นตัวเฮี้ยเนี่ย
อ้วนดูมันทำดิอ้วน
ไม่เป็นไรกันเนี่ยโหล
ใครทำเฮี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย
กูเป็น
อ้วนดูดิ
มึงบอกมันหยุดดิ
ดูมันทำนี่
อ่ะ โอ้ เอา แอบดูแอบดูแอบดู
Not speaking English.
Oh, not gay, bro.
From or what?
Yeah, what?
พี่ทำอะไรกันเนี่ย
นะครับ Nugget
Bro,
พี่ทำอะไรกัน
what, bro, I don't understand, bro. What you say, bro? What you say, bro? I don't understand, bro.
What the hell?
Bro, what?
Uau, meu Deus! Que porra é essa?
Skibidi dub dub dub. Oh damn! Skibidi dub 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 dub. Yes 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 yes. Skibidi dip skibidi w w w.
อะไรวะ
Oh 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 yeah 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 yeah.
ผมไปทางเกมครับผมไปทางเกมผมไปทางเกมผมไปทางเกม
เอ้ย
โอ้โคตรแย่เลย
Damn. Damn.
มาเป็นครอบครัวเลยค่ะ
เป็นตัวเล็กตัวใหญ่เลยนะ
แม่พ่อแม่ลูกเลยครอบครัวประกอบเลยนะ
อยากเท่อะ
ไม่มีอูฐค่ะไม่แต่ Nugget ค่ะ
กระดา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 โอ
นะมีอูด
ทำกู
Yeah.
เดี๋ยวอุ้มไปได้ไหมวะ
มึงเชื่อไหม
มึงเชื่อไหม เราไม่เหมือน Nugget นะเว้ยเราเหมือนอย่างอื่นมากกว่า
ไอ้เหี้ย
ไม่เหลืองเหมือนกันด้วยอะ
เฮ้ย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 พวกมิลลิมานี่ก่อน
กระด้ากระดีกระด้ากระดากู
ไอ้หมูเลย
เดี๋ยวกูอุ้มแบบอันนี้ดีกว่า
บู
กุ๊ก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 